กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดา 4 ประตู กว้างขวางนั่งสบายสภาพสวยๆ ปีใหม่ๆนะครับ พร้อมล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราพามาดูเป็นรถเก๋งที่เรียกว่าราคาประหยัดกันบ้างดีกว่านะครับ แถมได้ปีใหม่ๆ ด้วยกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Suzuki Ciaz นะครับ 1.2 GA นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี 2018 เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 269,000 ครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ มาจากคลิปเรานะครับ แคปไปรับส่วนลด 20,000 บาทนะครับ เหลือ 249,000 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าคันนี้มีอะไรแต่งมาให้เยอะมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญอย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลยนะครับ ตรงนี้คุ้มแน่นอนนะครับ โอเค มาคันนี้มีอะไรกันบ้างสเปคคร่าวๆนะครับสำหรับตัวนี้ 1.2 GA ก็คือจะเป็น Ciaz ที่เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเกียร์ธรรมดาก็คือเป็นตัว GA นะครับสำหรับโฉมด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัว GA เนี่ย ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ จะไม่ใช่โครเมียมนั่นเอง แต่ก็ดูเข้มๆดุๆดีเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ โคมไฟอะไรต่างๆ ก็คือยังใสๆอยู่เลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็โคมด้านในนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะฮะสำหรับตรงนี้ด้านหน้าต่างๆ สีดำก็คือสวยๆ แทบไม่มีริ้วรอยอะไรให้เห็นเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างรถปี 2018 นะครับ โอเคครับผมมาในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ นี่สำหรับภายในห้องเครื่องนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซีนะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนั่นเองนะครับ คันนี้ก็เครื่องยนต์เบนซินเติมน้ำมันนะครับรองรับ 95 91 E20 อย่างที่เราเข้าใจกันได้เลยนะครับ แล้วก็ 1,200 ซีซีประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วในส่วนของอื่นๆนี่นะครับ ให้ดูโครงสร้างกันหน่อย พวกรอยแต้มสีอะไรต่างๆนะครับ อยู่ครบๆเดิมๆนี่เบ้าโช้คนะครับ ซีลเดิมๆนะฮะนี่ไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนี่ด้านหน้านะครับคานหน้านี่นะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่กันกลมๆเดิมๆนี่ซีลด้านในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เบ้าโช้คนะฮะนี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบๆนะครับรถเรามีรับประกันทุกคันอยู่แล้วด้วยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ซื้อไปตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับ พร้อมกับมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับ 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับให้กับรถทุกคันไปเลยนะครับ ตรงนี้ออกไปเนี่ยลูกค้าแบบว่ามั่นใจได้เลยนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ โอเค มาแล้วคันนี้มีอะไรอีกบ้าง เรามาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับใครขับเกียร์ธรรมดาได้เนี่ยคันนี้โน้ตมองว่าคุ้มมากๆ คุ้มยังไงมาดูกันอีกนะครับ นี่ในส่วนของล้อนะครับคันนี้ปกติแล้วเดิมทีในส่วนของตัว GA เกียร์ธรรมดามันจะเป็นล้อกระทะใช่ไหมครับ เราก็เอ้ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใส่มาให้ใหม่เลยนะครับ เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นแม็กแบบ 5 ก้านแบบนี้นะครับ สีดำเข้ากับตัวรถมากนะครับ นี่ เป็นขอบ 15 นั่นเองนะครับโอ้โหคันนี้ก็คือนี่ยางนะครับสัปดาห์ที่ 10 ปี 22 ก็คือเป็นยางใหม่เลยนะฮะลูกค้าก็คือได้ไปเนี่ยได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่พร้อมลดราคาไปอีก 20,000 นะครับเหลือ 249,000 บาทเท่านั้นเองโอ้โหผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับทุกคนบอกเลยว่าผ่อนถูกมากแล้วก็ได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปแล้วใช้กันยาวๆแล้วก็ให้ดูในส่วนของสภาพสีก่อนสีดำๆแบบนี้ร่องรอยอะไรนี่แทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับพร้อมกับกันสาดนะครับ4ฝั่งเรียบร้อยครบเลยแล้วก็ในส่วนของมือจับนะครับเดิมทีปกติแล้วมือจับตัว GA จะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าอันนี้เราติดมานะครับเป็นโครเมียมมา4ประตูเลยนะครับให้ดูสภาพภายในกันหน่อย นี่รถปี 2018 นะครับทุกคนราคานี้ได้รถปีที่ใหม่มากๆนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาคอนโซลหน้าอะไรต่างๆภายในก็คือดูโอเคแล้วนะครับสำหรับรถมือ2นี่เบาะผ้าอะไรต่างๆนะครับไม่มีฉีกขาดชำรุดแทบจะไม่มีรอยยับอะไรเลยนะครับคันนี้คือสภาพมาดีมากๆแล้วก็นี่ให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนี่เม็ดอาร์คนะครับนี่ทุกคน ดูได้เลยว่ารอยเม็ดอาร์คอยู่กลมๆคมๆเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนี่นะครับในส่วนของรอยน็อตต่างๆนี่นะครับ รอยแต้มสีอยู่เดิมๆไม่มีถอดไปนะครับนี่ แผ่นเพลทนะครับนี่อยู่ครบนะครับนี่รอยน็อตด้านในนะฮะ อยู่กันสวยๆเดิมๆเลยเดี๋ยวเราพาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ให้ดูกันทุกประตูเลยแล้วก็โน้ตบอกเลยว่าเซียสเนี่ยเป็นรถที่ มีห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างเลยอย่างที่เห็นเลยนะครับสำหรับด้านหลังเบาะผ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ภายในนี่จะมีในส่วนของที่พักแขนมาให้แล้วนี่แบบนี้นะครับตัวเริ่มเขาก็มีออปชันอะไรต่างๆมาให้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับ Suzuki นะครับใครแบบอยากได้เกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นรถที่แบบได้ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยมองเซียสไว้ได้เลยนะครับนี่ขอบประตูด้านในนะครับรอยเม็ดอาร์คอยู่กันสวยกลมคมๆนะครับนี่ โอเคมาเดี๋ยวโน้ตลองเข้าไปนั่งให้ดูด้วยว่า ลองเทียบสัดส่วนกันดูว่ารถเนี่ยมันกว้างประมาณไหนนะครับก็คือโน้ตสูงอยู่ 170 นะครับตัวเล็กๆแบบนี้ก็เข้ามานั่งเนี่ยด้านในก็โอเคเลยนะครับในส่วนของความกว้างอะไรต่างๆ headroom ต่างๆเหลือค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับขาเหลือเยอะมากมองว่าแบบเป็นรถที่แบบครอบครัวนะครับนั่งกัน 4-5 คนเนี่ยได้สบายๆเลยถ้านั่ง 4 ก็ฝั่งข้างหลัง 2 ก็มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้เอามาวางแขนได้นะครับนั่งไกลๆเนี่ยสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ขับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับเซียสคันนี้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับแล้วก็อื่นๆนี่ความกว้างก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับด้านในของรถคันนี้นะครับสภาพคือดูดีมากๆนะฮะรถปี 18 แต่ว่าไม่มีร่องรอยอะไรให้เห็นกันเลยแล้วก็นี่ในส่วนของโฉมด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับออปชั่นต่างๆก็จะยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าตัวเริ่มนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีแต่ว่าใครแบบว่าขับคล่องๆแล้วก็ดูคันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีปุ่มนี่เปิดไฟฟ้านี่ด้านหลังนะครับ นี่ในส่วนของด้านหลังก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเซียสเนี่ยกว้างประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ให้ดูพวก ชุดปะยางฉุกเฉินประแจอยู่ครบนะครับ ถ้าไม่มีแม่แรงอะไรขาดเราเอามาใส่ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ให้ดูนี่ในส่วนของซีลด้านในนะครับ เดิมๆนะครับ ด้านหลังนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับซีลเดิมๆนะครับ ไม่มีชนเข้าท้ายมาอย่างแน่นอนนี่นะครับ รอยซีลแนว เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนี่ ด้านในตรงนี้สติกเกอร์นะครับยังอยู่นี่ซีลด้านในเม็ดอาร์คนะครับ รอยน็อตต่างๆ อยู่ครบ2ฝั่งเลยนี่ ไม่มีถอดนะครับนี่ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะครับคันนี้สติกเกอร์อยู่เดิมๆนะสภาพคือโอ้โหคุ้มมากนะครับกับราคาเนี่ยก็คือลดไปเหลือ 249,000 ได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ แล้วก็สภาพอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ นี่ใครแบบอยากดูแบบเกียร์ธรรมดา แล้วก็ ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูเป็นเซียสคันนี้ได้เลยนี่นะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบนะครับรถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของฝั่งคนขับกันเลยนะครับ ว่าคันนี้ออปชั่นมีอะไรมาบ้างสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะแต่บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นเนี่ยถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ โอเคมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ พวงมาลัยก็ 3 ก้านสีดำปกติแบบนี้นะครับ สภาพเบาะต่างๆ ก็เบาะผ้าเหมือนกันเลย ฝั่งคนขับนี่ก็ไม่ค่อยมีรอยยับอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ถือว่าสภาพนี่โอเคมากๆเลยนะฮะ แล้วก็นี่ในส่วน เม็ดอาร์คเหมือนเดิมนะครับ เราแกะให้ดูกันทุกประตูอยู่แล้วนี่นะครับ กลมๆคมๆเหมือนเดิมนะครับนี่ โอเค รอยน็อตต่างๆนะครับ แต้มสีอยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์อยู่นะฮะนี่ แนวด้านในเดิมๆโอเคมาดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่โอ้สตาร์ทติดง่ายนะครับ โอเค คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 101,000 นะครับ629นะครับตีเลขไมล์ก็ตีซะ100,000นะครับรถปี 2018 ใช่ไหมครับ ก็คือไมล์ประมาณนี้ก็ลองบวกลบกันดูนะครับ ก็ตีซะปีละไม่เกิน 20,000 โลนะครับ ต่อปีสำหรับเจ้าคันนี้ก็คือถือว่าวิ่งค่อนข้างน้อยเลยนะครับ กลางๆ ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยหรอกครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถปี 2018 นะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพภายในต่างๆ ก็อย่างที่พาดูเลยนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างของคันนี้นะครับ ก็คือนี่เลย เจ้าของเก่าได้ทำการติดจอมาเรียบร้อยนะครับ จอยังไงนี่ก็คือเป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูวิทยุ นี่ต่างๆ ใช้ได้หมดนะครับ นี่มีติดมาให้เรียบร้อยแล้วปกติเซียสตัวเริ่มเป็นวิทยุธรรมดา อันนี้เป็นจอแบบทัชสกรีนแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB อะไรต่างๆ ใช้ได้หมดเลยนะครับ เหมาะแก่ยุคนี้มากๆนะครับ ต่อบลูทูธเปิดเพลงได้เลย แอร์ก็ manual ปรับมือปกตินะครับ นี่ แล้วก็คันนี้เกียร์อย่างที่บอกเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ ก็เป็นแบบ 5 สปีดนะครับ นี่ทุกอย่างอุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับ สภาพคือโอเคมากๆเลยโอเคครับผมและนอกจากคันนี้นะครับ ตัวเริ่มก็จริงนะครับ แต่ว่าในส่วนของกระจกมองข้างอะไรต่างๆเขาเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับทุกคนตัวเริ่มที่มีแบบปรับไฟฟ้าในรุ่นเกียร์ธรรมดาเนี่ยแบรนด์อื่นๆอาจจะไม่ค่อยให้มา แต่ว่าในส่วนของ Suzuki Ciaz คันนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวกระจกปรับไฟฟ้าตรงนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคันนี้เรามาสรุปกันหน่อยนะครับกับเจ้าคันนี้ Suzuki Ciaz นะครับ 1.2 GA นะครับปี 2018 นะครับราคาค่าตัวนะฮะนี่หน้าร้านเราขายกันอยู่ 269,000 บาทนะครับแต่คลิปนี้แคปไปรับส่วนลด 20,000 บาทเหลือ 249,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปแล้วด้วยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหราคานี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตลอดอายุสัญญาใครสนใจก็สามารถแคปกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามไว้เดี๋ยวจะได้มีรถใหม่ๆเข้ามาให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ